สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาสอนวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียง คุณครูให้หนูอ่านแบบเรียนวิทยาศาสตร์หน้า 31 ใช่ไหมคะ ทุกคนอ่านได้แล้ว อ่านแล้วก็จะได้ข้อสรุปว่า เสียงจะเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียง และเคลื่อนที่ไปทุกทิศทาง จากข้อสรุปอันนี้ นักเรียนลองดูใบงานนะคะในไม้มีภาพเห็นไหมมีเด็กยืนอยู่บนเก้าอี้และมีแหล่งกำเนิดเสียงที่เขาถือคือวิทยุเห็นไหมคะ เด็กๆหยิบดินสอค่ะ เห็นไหมเสียงมันจะทำไมเคลื่อนที่รอบทิศทางเห็นไหมเด็กๆเอาดินสอวงไปตามเส้นวงกลมที่รอยปะๆที่ครูไว้เห็นไหมคะ มันจะเคลื่อนที่ออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆรอบทิศทางเลย ผ่านตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่3ตำแหน่งที่4ตำแหน่งที่5นะคะ5ตำแหน่งนี้ได้อะไรหมดได้ยินเสียงหมดทุกคนเลยใช่ไหมคะนั่นก็สรุปได้ว่าเสียงเคลื่อนที่ไปทุกทิศทางเห็นไหมคะนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ทำเวลานักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะในหนังสือแบบฝึกหัดเช่นมันมีรถตำรวจใช่ไหมคะและคำถามก็ถามว่าบุคคลหมายเลขใดได้ยินเสียง เราก็ได้ concept แล้วเสียงจะเคลื่อนที่ไปทุกทิศทางเพราะฉะนั้นเสียงมันก็จะกระจายเป็นรอบวงกลมเพราะนั้นใครจะได้ยินบ้างแหล่งกำเนิดเสียงคือใครรถเพราะนั้นคนที่ได้ยินคือคนที่ตำแหน่งที่1ที่2ที่3ที่4ก็จะต้องทำไมหมดคะนะต้องทำไมหมดได้ยินใช่ไหมคะเพราะนั้นนักเรียนทำแบบฝึกหัดได้ไหมคะนะอย่างเช่นคุณครูยืนสอนอยู่หน้าห้องคนอยู่ที่ตำแหน่งซ้ายมือของห้องขวามือของห้องนะก็จะต้องทำไมคุณครูจะต้องได้ยินเสียงคุณครูใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนี่คือการเคลื่อนที่ของเสียงเด็กๆทำแบบฝึกหัดได้ไหมคะจากคลิปนี้คุณครูหวังว่าเด็กๆคงทำได้นะคะสวัสดีค่ะ